ประนดน้อมพร้อมจิตลิขิตสาร ดำริการก้มเกศพิเศษหมาย นบบูชาพระคุณครูมิรู้วาย จิตและกายตั้งมั่นกตัญญู พระคุณที่สอนสั่งทั้งศาสตร์ศิลป์ ให้ศิษย์สิ้นสงสัยให้ความรู้ เกิดปัญญาก้าวหน้าต่อเพราะคำครู เพียงหนึ่งครั้งยังก้องหูอยู่ในใจ ตั้งแต่เรียนเขียนกอขอต่อด้วยเลข นิทานเสกสอนสั่งสร้างนิสัย ขัดเกลาจิตศิษย์อยู่ให้รู้ไว ว่าสิ่งไหนนั้นควรไม่ควรทำ ในวาระถึงคราครูผู้เกษียณ แทนแพเทียนธูปทองอันผ่องล้ำ สร้อยอักษรล้วนจิตพินิจจำ กระแสน้ำพระคุณครูอยู่ชั่วกาล
รับราชการ35 ปีครับผ่านสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารงานของกระทรวงศึกษาธิการเกิดผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติอันนี้ก็ฝากถึงน้องๆนะครับว่าก้าวทันจะต้องศึกษาจะต้องตระหนักยกตัวอย่างวันนี้ PA อีกไม่นาน PA อาจจะไม่อยู่เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องปรับตัวให้ทันในส่วนนี้ครับ
นายสวัสดิ์ เครือไชย เกิดวันที่ 11 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 อายุ 60 ปี ประวัติการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง การศึกษาบัณฑิต สาขาสุขศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาการประถมศึกษาจากวิทยาลัยครูจันเกษม เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2530 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านคำกลาง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอน้ำยืน สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ระดับชำนาญการพิเศษ สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน 1. ต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช 2556 2. ต้นแบบโรงเรียนในฝัน ปีพุทธศักราช 2548 คติประจำใจในการทำงาน บุคลากรทุกคนคือองค์ประกอบสำคัญขององค์กร ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนางวรรณภาเครือชัย มีบุตรธิดาจำนวน1คน สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ ปลูกป่าอยู่กับธรรมชาติ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.สวัสดิ์ เครือไชย ก็ขอให้ท่านมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณ ยินดีต้อนรับกับการมาเยือนของท่านในช่วงเวลาต่อไปนะคะ
และแล้วก็มาถึง เอกสารลายเซ็นผู้อำนวยการที่เคยให้ท่านเซ็น ผลงานและความภาคภูมิใจที่ผู้อำนวยการท่านเคยพาทำเสียงแคน เสียงพิณ เสียงโปงลางที่เคยได้ฟัง สวนถาดและปะติดที่ครูเคยฝึกให้ วิชาขนมไทยอาหารไทยที่เคยได้ทำ ความสนุกสนานและความอบอุ่นใจที่ครูเคยให้ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นเยี่ยมที่คุณครูเคยได้สอน อาหารกลางวันฝีมือครูที่เคยกิน จากนี้ไปคงเหลือไว้เพียงความทรงจำ เราจะคิดถึงคุณครูตลอดไป